สวัสดีครับเพื่อนๆ เราอยู่กับคุณ ลีลาอาเหรอลีลา พันหกนะครับ ไปเล่นกัน ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่กดติดตามนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมก็ดีใจมากๆเลยนะครับทุกท่าน แล้วก็ฝากทุกท่านติดตามด้วยก็ดีนะครับผม <laughs> ท่านไหนที่ยังไม่กดติดตามรบกวนกดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ โอเค สำหรับเกมที่ลงเนี่ยผมอาจจะ ค่อนข้างลงบ่อยนะครับ ช่วงนี้ก็ ไม่เป็นไรเพื่อนๆแบบอ่าค่อยๆทยอยดูก็ได้ครับ แบบไม่ต้องแบบรีบดูแบบว่าทั้งหมดก็ได้นะโอเคค่อยๆทยอยดูก็ได้ แต่ถ้าใครที่บอกว่าชอบมากแล้วก็อยากดูติดตามเรื่อยๆก็เอาเลยครับโซโล่เลยอ่าเหมือนกับดูซีรีส์นะครับ ไปไปไป คุณเขาไปฝั่งนู้นแล้ว อ่าโคนเขามาครับผม อืมรันครับผม คิดว่าเขาน่าจะเอาโคนไหลลงมาแล้วเร็วๆนี้แหละครับ ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะทำอะไรเนี่ย เรามาขึ้นไปเลยครับมาขึ้นไปเติม โอ้โอโอ้โอ กินมาไม่ทันว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราซ้อนดีกว่าซ้อนซ้อนซ้อน อืม ซ้อนดีครับผม อ้าวตัวนี้เขาขาดแล้วนี่นะเรากินเลยดีกว่า กินครับผม กิน น้องเม็ดน้องเม็ดน้องเม็ดกำลังขาดนะน้องเม็ด เขาถอยไปป้องกันนะครับ เราหงายเลยได้นี่นาใช่ไหมเออหงายเลยได้ โอเคเขาถอยตัวนั้นนะครับ เราดันโคนไปอีกทีหนึ่งครับผม โอ้ถอยกระจายโอเค เออเอิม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  ผมกำลังคิดว่าจะยังไงดี ปะม้าหมุนครับ โอ้ม้าเขาต่อเลยโอเค เอ่อไงดีต่อดีไหม ยังไม่ต่อแล้วกันครับ ถอยไปก่อน โอเคเม็ดมา กินไปก่อนดีไหม กินไปก่อนดีกว่าครับ ไปโคนเราขึ้น อืมเนี่ยอย่างเงี้ยต่อได้ละต่อไปเลย โคนเราขึ้นได้ครับ ดันยันไว้ครับ ม้าเราขึ้นครับเตรียมตัวกินสอง เฮ้ย เขาเอาเม็ดมางี้ว่ะ โอเค ไปครับ โคนเราไป เขาเอามาลงมาแล้วนะ โอเค เขาอาจจะกินโคนเราก็ได้นะครับ อันนี้ต้องระวัง ไปครับผม เราเตรียมเอาเม็ดไปเสียบมานะครับ อืม เขาเอาเม็ดตัวนี้มาป้องกันนะครับ โอเค เราดันตัวนี้ขึ้นไป ให้เขาทิ่มลงมาตรงๆนะ อืม เขาจะกินโคนแล้วแหละ เรากินเรือเขาก่อนดีไหมเนี่ย ไม่แล้วกัน เราไม่กินแล้วกัน เราดันขึ้นไปตรงๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาโคนอีกตัวเสียบไปเลยนะครับ แบบเสียบแทนเลย โอเค เขากินตัวนั้นเราดันขึ้นไป โอเค เรากินสองไปเลยครับผม กิน อ่า โอเค อันนี้ยังโชคดีนะครับ จริงๆเขาเอาม้ามากระโดดไอ้ตรงนี้ได้ กระโดดข้ามเรือเรา แต่ดีเขายังมองไม่เห็น เราป้องกันไว้ก่อนเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะม้วนโคนไปลุกเขาแล้วก็หงายนะครับ เขาเริ่มรู้ตัวแล้ว ไป ม้วน หงาย โอเค ไป ไล่เรือครับผม ไล่เรือครับ ไล่เรือ ไล่ให้เรือไปไกลๆเลย โอเค ไปแล้ว เตรียมตัว แยกกองกำลัง โอเค จอโคน โอเค จอโคน เราจะไปกินตัวบนเรา เออ ไงดี ลุกไปก่อนได้ไหมอะ ไม่ได้ว่ะ ไป ไม่กินครับ เดี๋ยวเราจะเอาเบี้ยหงายเนี่ยล้วงโคนจากด้านล่างนะครับ เดี๋ยวดูว่าขุนเขาจะยังไงนะ เฮ้ย เขาให้กินฟรีเหรอ ไม่ โอ้ยนี่มันแสบเว้ย ถ้าเรากินปุ๊บเขาจะเอาม้ากินแล้วก็คล้องเรือเรานะครับ เรารู้ไง เราล้วงโคนดีกว่า โคนฟรีแล้วครับอย่างนี้ โอเค กินครับผม เอาเบี้ยกิน อืม เขาถอยไปตัวนั้นนะ โอเค โอเค เขาน่าจะเอาเรือกินนะครับ เร็วๆนี้ แต่ว่าเราม้วนม้าหน่อยดีกว่า สร้างกับดักเอาไว้ โอเค เขากินเลยนะ อืม ถ้าเราลุกอย่างเงี้ย มันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อยากรู้จัง ไม่ได้ว่ะ เดี๋ยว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  ลุกตุ้ม ลุกตุ้ม ถ้าเราเอาเบี้ยปิดเนี่ย เขากินเลยไหม ผม คุณผู้ชมว่าเขากินไหม เขาจะกินเลยก็ได้นะครับ โอเค อ่ะ เพื่อความไอ้นั่นดีกว่า เรากินตัวนี้ไปก่อน อยากกินกินมาครับ กินเปล่า เออ นั่นแหละ ไป เรารู้อีกทีนึงเขาพังละ เขาต้องเอาเรือไปป้องกัน อ่า โอเค อืม ไปครับ เตรียมตัวดัน ดันแล้วก็ลุก ก็น่าจะชนะแล้วนะ เดี๋ยวดูว่าเขารู้ไหม อ่า เขาไม่รู้ว่าท่านผู้ชม เขาไม่รู้ เราดันเลย ถอยไป เดี๋ยวเราเอาเรือลุกอีกทีก็น่าจะจบแล้ว จบเกม อ่า โอเคครับผม ขอบคุณมาก